ไพ่อยากบอกเล่าเรื่องราวอะไรกับคุณคะ ไพ่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรกับคุณเอ่ย Justice <laughs> ชนน้องนางฟ้า ชอบมากๆเลยน้องนางฟ้า Page of Swords เด็กถือดาบนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ไพ่ ไพ่ The High Priestess นะคะ Hangman ขออีกหนึ่งใบ ขยายนะคะ มันดูแบบ นิ่งๆ อุ้ยไพ่ The Sun ปิดจบทุกคำถามนะคะ ไพ่ Justice ไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไพ่ The High Priestess นะคะ แล้วก็ไพ่ Hangman ตอนนี้นะคะ ถ้าใคร ถ้าใครมีเรื่องอะไรที่จะต้องมีเรื่องสงสัย มีเรื่องปิดบัง หรือยังไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้ หรือว่ายังไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ หรือมีใครที่ปิดบังคุณนะคะ หรือคุณยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ Hangman คุณติดอยู่อย่างนี้มานานมาก คุณมีเรื่องที่คลุมเครือ คุณมีเรื่องที่ต้องปิดบังมานานมาก หรือใครบางคนปิดบังเรื่องราวของคุณมานานมาก หรือคุณเองนั่นแหละนะคะ ที่ปิดบังเรื่องราวต่างๆมานานมากนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม เรื่องต่างๆจะเปิดเผยนะคะ เรื่องต่างๆจะเปิดเผย เรื่องที่คุณคาใจ เรื่องที่คุณกังวลใจ คุณไม่แน่ใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกระจ่างแจ้งนะคะ The Sun ออกมาบอกว่าเรื่องที่คลุมเครือนะคะ The High Priestess Hangman เรื่องที่คุณติดอยู่ คุณจะได้ปลดล็อก คุณจะได้ปลดปล่อย คุณจะได้ออกจากอารมณ์นั้น อาการนั้นนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับการเปิดเผย ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน คุณจะได้รับความชัดเจนนะคะ คุณจะได้รับความการชัดเจน แล้วก็คุณจะได้รับการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นการปิดบังที่ซ่อนเร้นอำพรางโดยที่เขาอาจจะมีใครอยู่ คุณก็จะได้รู้ความจริง แล้วคุณก็จะได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณจะได้ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องนะ จัตติขึ้นนะคะ คุณจะเลือกเส้นทางที่มันถูกต้องมากกว่าถูกใจนะคะ คุณจะได้เลือกทางนั้น หรือถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบยังเปิดเผยไม่ได้ หรือยังไม่พร้อมเปิดเผยทั่วๆไปนะคะ ที่ไม่ได้มีคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะคะ ไม่มีที่มือมือที่สามหรืออะไร คุณจะได้รับความชัดเจนนะคะ เขาจะเปิดเผยคุณต่อหน้าสาธารณชนนะคะ เนี่ย คุณจะได้รับการยกย่อง คุณจะได้รับการ เขาเรียกว่าเชิดหน้าชูตาอย่างเหมาะสมนะคะ คุณจะได้เลื่อนสถานะอย่างที่คุณควรได้รับอย่างที่คุณควรเป็นนะคะ ใครที่ปิดบังเรื่องของคุณ คุณจะได้รู้อย่างกระจ่างนะคะ และคุณจะได้ตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเช่นกัน ว่าจะเป็นความรักการงาน การเงินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณติดอยู่อย่างนี้นะคะ คุณจะได้ปลดล็อกทันทีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกระจ่างในชีวิตคุณเลยนะคะ เนี่ยโดยเฉพาะความรักนะ ความรักนะคะ ที่มันคลุมเครือ ที่มันไม่ชัดเจน เขาจะบอกคุณ เขาจะยกย่องคุณ เขาจะให้เกียรติและปฏิบัติคุณ ปฏิบัติกับคุณดุจเจ้าหญิงตัวน้อยๆเลยนะคะ จะให้เกียรติคุณ
หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็จะให้เกียรติคุณเป็นเจ้าชายเลยนะคะ เป็นคนที่ชัดเจน
หรือว่าแสดงตัวคุณ พาคุณไปแนะนำให้กับครอบครัวเขา หรือว่าสังคมเพื่อนฝูงของเขา หรือว่าที่ทำงานของเขา ให้ได้รู้ว่าคุณคือที่หนึ่ง คุณคือคนที่เขาคบนะคะ โอ้ มันชัดแจ้งมากๆเลยนะคะ The Sun ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้รับการกระจ่างแจ้งนะคะ จะได้รับความสำเร็จ จะได้เดินหน้าต่อ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเลยนะคะ ชีวิตที่สดใส ขอให้คุณรับพลังงานความสุข ความสดใส การเริ่มชีวิตใหม่ การที่มีชีวิตที่ไม่คลุมเครืออีกต่อไปนะคะ การที่ได้รับเกียรติ การที่ได้รับการยกย่อง และการได้รับความยุติธรรมในชีวิตนะคะ ขอให้คุณมีความสุขความสมหวัง ขอให้คุณมีความมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ